วันนี้จะเข้าบทที่ หก นะครับ เป็นเรื่องของ กระบวนการของระบบเปิดนะครับ ซึ่งมันก็จะแยกเป็น steady state กับ transient นะครับ เข้าใจว่าเนี่ยที่ผมเลือกโจทย์มาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือ ผมก็เลือกเลือกมาว่าไอ้ก้อนเนี้ยก้อนเนี้ยก็จะเป็น steady state ก้อนนี้ก็จะเป็น transient มั้งรู้สึกว่านะ อันนี้ steady state นี่ transient คือโจทย์ใน โจทย์ในบทที่ โจทย์ในบทที่หกเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ทำยังไงก็ไม่หมดหรอกนะไอ้ที่เรามาทำกันในห้องเรียนก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ หรือว่าแบบฝึกหัดที่จะมาทำเก็บคะแนนกันในห้องเรียนเนี่ยก็เป็นแค่ตัวอย่างเหมือนกันนะครับ คุณ คุณต้อง คุณต้องไปหัดทำเองเยอะๆนะครับ แล้วก็วิธีที่แนะนำคือ คือคุณเปิดห้องซูมเปิด Microsoft Teams อะไรแล้วคุณก็ทำด้วยกันกับเพื่อนคุณนั่นแหละ นะครับอย่าไปทำคนเดียวแล้วเรียนวิศวะเนี่ย เพราะว่าความคิดมันจะแคบนะครับคุยกับเพื่อนเนี่ย จะคุยเล่นจะคุยอะไรคุยไปเถอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะได้ทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะแล้วมันก็จะได้ ช่วยกันคิดช่วยกันวิเคราะห์โจทย์แบบนี้นะครับ แล้วก็ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับข้อแรกๆก็จะเสียเวลากันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็ต่างคนต่างทำไม่เป็นอย่างเงี้ยแต่พอข้อต่อๆไปเนี่ยพอมันเริ่มชำนาญปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะเริ่มทำเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วบางทีคุณอาจจะไม่ได้ลงมือทำกันแล้วจริงๆก็ได้แค่มานั่งคุยกันว่าอ๋อโจทย์ข้อนี้ มันเคยทำมาแล้วแนวคิดแบบนี้เลยหาไอ้นู่นไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวจะไปหา แล้วค่อยไปหาตัวนั้นแล้วเดี๋ยวมันถึงจะไปหาตัวที่โจทย์ถามต่อได้อะไรแบบนี้นะครับทรงมันจะออกมาแบบนี้หมดนะ เออเอาเลยแล้วกันนะ เอาของใครก่อนดีอะ เอากลุ่มบอลยักษ์เคก่อนแล้วกันนะ เออ เอาข้ออะไรดีข้อ หกจุดสี่ศูนย์ นั่นแหละ นะ มันต้องทำไง หนังสืออยู่ นี่ ใช่ไหมแล้วเราข้ออะไรนะ หกจุดสี่ศูนย์ โอ้แม่นไหมอ่ะนี่โจทย์อยู่นี่ แป๊บนึงนะ เน็ตนวงนวงหน่อยนะครับใช้เน็ตมหาลัยเพราะว่าผมยังนั่งทำงานอยู่ที่มหาลัยอยู่เลย อ่ะเดี๋ยวเราเอา โจทย์ข้อนี้ไปทำเล่นกัน อันนี้เขาจัดคือโจทย์เขาก็แยกเป็นหมวดหมวดให้คุณเหมือนกันนะ ว่า เป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์อะไรเงี้ยนะครับ Copy เดี๋ยวตัดซะหน่อย อ่ะดู อ่า อันนี้จะเป็น เป็น steam turbine นะครับเป็นกังหันไอน้ำ เขาบอกว่า ด้านเข้านะมีอัตราการไหลเท่านี้นะครับอัตราการไหลเชิงมวลนะเท่านี้ แล้วก็เข้าที่ความดันเท่านี้กิโลปาสคาลนะครับอุณหภูมิสามร้อยห้าสิบ แล้วก็มีความเร็วด้วยนะครับมีความเร็วด้วย ทางออกนะครับ อยู่ที่ความดันเท่านี้ อุณหภูมิเท่านี้นะครับ แล้วก็ velocity is very low นะครับ very low เนี่ยก็ตีความก็คือความเร็วเป็นศูนย์นะ นะครับ ให้หา specific work ให้มวลมาแต่จะให้หา specific work แล้วก็ power produce อ๋อก็คือให้หาทั้งงานในรูปค่าจำเพาะ แล้วก็งานในรูปของกำลังนะครับ อ่ะโอเค เอ่อ ผมก็จะทำเหมือนที่เราทำกันเป็นปกตินะครับ ผม ไม่แน่ใจว่าบรรยายแบบเปิดกล้องปิดกล้องอะไรมันดีกว่ากันนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเวลาเปิดกล้องแล้วไอ้เหมือนมันไปเบียดให้จอ ให้ให้จอฝั่งที่เป็นไอ้เขียนเขียนนี่มันแคบอ่ะ ก็เอาไว้เม้นมาให้หน่อยแล้วกันนะว่ามันควรจะเปิดหรือปิดกล้องนะแต่ผมเปิดกล้องไปก่อนแล้วกัน อ่าผมก็จะวาดรูปก่อนนะครับ ผมก็จะวาดรูปกังหัน ไอน้ำนะครับ กังหันไอน้ำก็ทรงประมาณนี้ นะครับ เอ่ออันนี้เป็น conventional นะครับ conventional ก็คือประมาณว่าแบบเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอะไรอย่างนี้นะ โดย con เอ่อ conventional แล้วเนี่ย เอ่อกังหันก็ จะต้องวาดในลักษณะประมาณนี้นะครับก็คือ เอ่อ กังหันเขาจะวาดกันลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือเข้าเล็กออกใหญ่นะครับ เพราะว่า กังหันมันจะเป็นกระบวนการขยายตัวนะเขาเรียกว่า expansion process นะครับ กังหันเป็น expansion process ก็คือสารทำงานที่เข้ามาเนี่ย ปริมาตรจำเพาะมันจะเล็กใช่ไหมพอคือมันเหมือนกับ อย่างกังหันน้ำก็คือวิ่งเข้ามาด้วยความดันสูงๆใช่ไหมความดันสูงๆอุณหภูมิสูงๆคือมันคือคุณนึกภาพว่ามันถูกบีบบีบอัด ในตัว ถูกอัดแน่นด้วยพลังงานนะอารมณ์ประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ความดันสูงอุณหภูมิสูงพลังงานในตัวสูง แล้วก็ความหนาแน่นสูงหรือว่าปริมาตร จำเพาะมันเล็ก นะครับเพราะมันถูกบีบอัดมาแน่นเลยนะ แล้วพอมันวิ่งเข้ามาใน วิ่งเข้ามาใน กังหันเนี่ย เอ่อมันก็เหมือนกับขยายตัวอย่างรวดเร็วอะนะพอขยายตัวปุ๊บมันก็มีแรงในการวิ่งไปไปปั่นกังหันนะครับแล้วมันก็เลยได้งานออกมาไงได้งานหมุนออกมาได้งานเชิงกลออกมา พอมันปล่อยพลังงานในตัวมันในการหมุนกังหันเสร็จปุ๊บอีขาออกอะความดันมันก็จะลดอุณหภูมิก็จะลดเพราะมันสูญเสียพลังงานไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วตัวมันเองก็จะขยายปริมาตรจำเพาะขาออกจะสูงกว่าขาเข้านะครับ เขาก็เลยเรียกกระบวนการประมาณนี้ว่าเป็น expansion process เพราะฉะนั้นเวลาเราวาดเนี่ยเราก็เลยจะวาดว่าให้ขาขาเข้าอะเข้าทางเล็กแล้วขาออกเนี่ยออกทางใหญ่ โอเคนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ผมก็จะไล่เขียนครับว่าข้อมูลที่เขาให้มานี่มีอะไรบ้างนะครับ ก็มี m dot ใช่ไหม เนื่องจากเป็นการไหลกระแสเดียวนะครับก็จะมี m dot เดียวไม่ต้องแยกเป็น m dot i m dot e อะไรแบบนั้นนะครับ เอ่อ m dot ก็จะเป็น สองนะครับกิโลกรัมต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ p ขาเข้านะครับ เป็น หนึ่งพัน กิโลปาสคาลนะครับ แล้วก็ T ขาเข้านะครับ เป็น สามร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็มี ความเร็วด้วยนะเดี๋ยว ความเร็วขาเข้านะครับ เอ่อสิบห้าเมตรต่อวินาทีนะครับ ส่วนขาออกนะเขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้างนะขาออกก็จะมี เอ่อ P ขาออกใช่ไหมร้อยกิโลปาสคาล เราเห็นเลขร้อยกิโลปาสคาลนี่เราก็ต้องนึกว่ามันก็คือความดันประมาณ ใกล้ๆหนึ่งบรรยากาศนะครับ อุณหภูมิก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ อันเนี้ย เออแล้วก็ velocity ขาออกก็ประมาณศูนย์นะครับ เราเห็นความดันประมาณบรรยากาศแล้วความไออุณหภูมิประมาณ อุณหภูมิมันเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสเนี่ย ในใจเราอะเราจะต้องรู้สึกได้ว่ามันเป็นไอร้อนยิ่งยวดนะครับ โอเคไหมเพราะว่าที่ความดันประมาณหนึ่งบรรยากาศเนี่ย เอ่อน้ำมันเดือดกลายเป็นไอที่ประมาณหนึ่งร้อยใช่ไหมจริงๆถ้าถ้าร้อยกิโลปาสคาลเนี่ยมันจะเดือดที่ เก้าสิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียสนะครับ ก็ อันนี้มันเลยไปเยอะอ่ะก็แปลว่ามันเป็นไอร้อนยิ่งยวดอยู่นะครับอันนี้เราก็จะต้องนึกพวกนี้อยู่ในใจนะครับอย่างตรงเนี้ยความดันอุณหภูมิขนาดนี้นะไอร้อนยิ่งยวดแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เขาถามอะไรเอ่ย เขาถามงานใช่ไหมแล้วก็กำลังใช่ไหมอ่ะเขาถาม เขาถามว่าตรงเนี้ย มันจะมีงานนะครับงานจำเพาะนะ specific work นะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ กำลังนะครับ power คือกำลังนะ เท่ากับเท่าไหร่นะเขาถามสองตัวนี้นะครับ ทีนี้ เอ่อเราใส่ไอ้นี่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ given data นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่พวก assumption กับสมการที่ใช้ลงไปด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ถัดไปเดี๋ยวลองไล่ดูนะครับว่า สมมติฐานที่เราจะต้องตั้งนี่มีอะไรบ้างนะ สมมุติฐานนะครับผมไล่ครับอุ้ย เดี๋ยวนะสมาธิผมยังไม่มาแป๊บนึงนะ อ่ะ assumption นะครับ ก็ มีอะไรบ้างล่ะที่เราจะต้องสมมุตินะ อืม นึกก่อน อ่าอ่ะอาจจะเขาให้พลังงานเขาให้ความเร็วมาแปลว่าเทอมที่เป็นพลังงานจลน์ ก็จะละไม่ได้อ๋องั้นผมไล่อย่างนี้ก่อนดีกว่า อ่ะผมมองว่าอันนี้เป็นระบบเปิดนะครับอ่ะเป็นระบบเปิดนะ แล้วก็เป็น steady state โอเคไหม ผมใส่ไปก่อนนะครับนี่ ผมลืมตัด control volume ให้ดูอ่ะ control volume ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยปริมาตรควบคุมของเราตัดขอบเขตตรงนี้นะ สาเหตุที่มันเป็นระบบเปิดเพราะว่า เราเห็นมีมวลเข้าเราเห็นมีมวลออกนะครับอย่างเงี้ยแปลว่าณขอบเขตของระบบมีมวลเข้ามวลออกเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็ถือว่าเป็นระบบเปิดอยู่แล้วนะครับ โอเคนะ แล้วก็ ถัดไปสมมุติอะไรอีก มันจะมีเทอมที่เป็น enthalpy ใช่ไหมพลังงานจลน์พลังงานศักย์ ในที่นี้เนี่ย ในที่นี้ เขาให้ความเร็วมาแปลว่าเราตัดพลังงานจลน์ไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่ว่าข้อมูลเรื่อง พลังงานศักย์หมายถึงว่าส่วนสูงนะครับไอตัว ระดับของทางเข้ากับระดับของทางออกเนี่ยค่า Z อ่ะเขาไม่ได้บอกมา แต่ว่าคุณนึกถึงความเป็นจริงอ่ะ ค่า Z ของกังหันบางทีอาจจะต่างกันไม่เกินสักเมตรสองเมตรอะไรเงี้ยนะครับหรือสามเมตรอะไรเงี้ยซึ่ง คำนวณออกมาแล้วมันจะตัวเลขนิดเดียวเองนะครับ ตัวเลขเยอะน้อยแค่ไหนเนี่ยลองไปดูตัวอย่างในในคลิปสอนนะครับแล้วก็ตัวอย่างที่อยู่ใน lecture note นั่นแหละ มันก็จะมีตัวอย่างเรื่องนี้อยู่ว่า ให้แสดงให้เห็นว่าเทอมที่เป็น เดลต้าพลังงานจลน์กับเดลต้าพลังงานศักย์จริงๆมันละทิ้งได้เพียงแต่ว่าข้อนี้เขาให้ข้อมูลมา ถ้าเขาให้ข้อมูลมาเมื่อไหร่เนี่ยคุณตัดมันทิ้งไม่ได้ก็ต้องคิดด้วย ก็เลยว่าเอางั้นถ้างั้นตัดเฉพาะ ละ เอ่อ อ่าทิ้งตัวนี้ที่ผมทิ้งตัวนี้ไปนะเทอมพลังงานศักย์ไปนะครับเพราะว่าไม่มีไม่มีข้อมูลมาทิ้งเลย แล้วก็ เอ่อมีอะไรอีกเนาะ สมมติฐานที่ต้องคิด เอ่อ นึกก่อนนะ จริงๆจริงๆรู้สึกว่าจะต้องสมมุติอันนี้ด้วย เป็น adiabatic process ไม่งั้นมันจะคิดไม่ออก นะ adiabatic process ก็คือ Q เป็นศูนย์นะครับ น่าจะประมาณนี้น่าจะประมาณนี้อ่ะทีนี้ดูต่อแล้วสมการล่ะสมการที่ใช้ล่ะ สมการที่ใช้ล่ะ เอ๊ะเราใช้สมการอะไรนะครับ ข้อนี้มันเป็นระบบเปิดที่เป็น steady state ใช่ไหมครับเอ่อ เราเอารูป เราถ้าเรานึกไม่ออกก็จะมีเรื่องสมดุลมวลใช่ไหมมีสมดุลมวล สมดุลมวลนะครับเดี๋ยวจริงๆมันมันจะไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่า เพราะว่ามันมีกระแสการไหลของมวลเพียงกระแสเดียวใช่ไหมจริงๆมันไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่า ช่วงแรกๆที่คุณหัดทำโจทย์นะ คุณนั่งเขียนไปเถอะเนี่ยเขียนรูปทั่วไปไปก่อนนะครับ เขียนรูปทั่วไปแล้วก็นั่งท่องไปนะครับ มวลเข้าลบมวลออก เท่ากับมวลภายในระบบที่เปลี่ยนผมก็จะเขียนเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือรูปทั่วไปใช่ไหม แล้วเดี๋ยวผมค่อยลดรูปให้ดูว่าพอเป็น steady state แล้วเราตัดเทอมอะไรบ้างนะ แล้วก็สมดุลพลังงานนะครับ สมดุลพลังงาน เอารูปทั่วไปก่อนนะ ก็เขียนให้มันติดมือไว้ครับ ก็จะมีพลังงานเข้าใช่ไหมครับ พลังงานเข้าก็เข้ามาในรูปของความร้อนนะครับ แล้วก็เข้ามาในรูปของมวลนะครับ มวลอาจจะมีหลายสายก็ซิกมาเข้าไป พลังงานที่เข้ามากับตัวมวลก็จะมีพลังงานในตัวมันนะครับ แล้วก็พลังงานจลน์นะครับ แล้วก็ พลังงานศักย์นะครับ ก็ อย่าลืมถ้าดูโจทย์ในคลิปสอนมาแล้วเนี่ย คุณจะต้องระวังเทอมที่เป็นพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์นะครับ จริงๆ ตัวที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นหน่วยเป็นจูลนะครับไอ้หน่วยเนี่ยไอ้หนึ่งหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองเนี่ย หรือว่า เอ็ม จี เอช หรือ เอ็ม จี แซด เนี่ยหน่วยมันจะเป็นจูลนะครับ สองเทอมนี้จริงๆคุณจะต้องหารพันด้วยนะ ถ้าใคร ถ้าใครแบบกลัวลืมอ่ะตรงนี้คุณก็เขียนให้มันติดมือไปเลยว่าตรงนี้หารด้วย สองพัน ตัวนี้หารด้วย หนึ่งพัน อะไรเงี้ยนะครับ ก็เขียนให้มันติดมือไปเลยจะได้ ไม่หลงนะครับ เออแต่ผมขี้เกียจผมเขียนอย่างเงี้ย เออ พลังงานเข้าสองตัวใช่ไหมลบพลังงานออกนะครับ พลังงานออกก็จะมีพลังงานที่ออกไปกับมวลนะครับ มันก็จะมี enthalpy นะครับ พลังงานจลน์นะครับ เนาะ แล้วก็พลังงานศักย์นะครับ แล้วก็ลบที่ออกไปในรูปของงานนะครับ งานจริงๆมันมีได้หลายตัวนะงานไฟฟ้างานเชิงกล แล้วก็ งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรใช่ไหม แต่ก็อ่ะเขียนไว้แบบนี้นะครับ เป็นตัวเดียว แต่ในใจเรารู้ว่ามันจะมีหลายอันนะ เท่ากับนะครับ พลังงานในตัวระบบที่เปลี่ยนนะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้นะ นี่รูปทั่วไปนะครับ แล้วถ้ามันเป็น steady state เนี่ย เอ่อ อ๋อเดี๋ยวไปลดรูปทีเดียว เดี๋ยวตอนเข้าวิธีทำนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำก่อนนะ